โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังนะครับที่มีชื่อว่า Object 2684 หรือว่า 268/4-C.C 2684 นะครับ มีคนมาขอเช่นกัน แต่ผมก็ตอบเม้นไปว่าบ้านผมจนนะครับ ก็จนจริงอ่ะจนผมต้องขายรถถังหลายๆคันเพื่อที่จะแลกมันมาอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวรถถังคันนี้กันนะครับสำหรับ 2684 เกริ่นกันง่ายๆนะครับสำหรับ Object 2684 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เป็น Tank Destroyer เป็น TD ที่ป้อมอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะยุ่งยากก็คือเรื่องมุมกดนั่นเอง แต่ใน patch 10.3 นะครับ patch ที่แล้วที่อัพมาเนี่ย เจ้า 2684 เนี่ยน่ากลับมาเล่นมากขึ้น เนื่องจากว่าทำการ buff เกราะมันเล็กน้อย buff ปืนมันเล็กน้อยนะครับทำให้ 2684 เนี่ยดูเก่งขึ้นกว่าใน patch ก่อนๆนะครับ ใน patch แบบ 10.2 10.1 เนี่ย ตั้งแต่ patch 10 up ขึ้นมาเนี่ย 2684 ก็ไม่ได้ดูดีดูเก่งอะไรมากมายนะครับ แต่พอมาใน patch 10.3 เนี่ย 2684 เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับมาเล่นมากที่สุดนะถือเป็นตัวหนึ่งเป็น TD ตัวหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งขั้นสูงสุดนะครับ แต่มันยังมีปัญหาอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันนะครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งเจ้า Object 2684 เนี่ยก็จะเป็น Collector นะครับ Tank Destroyer Tier 10 ของโซเวียต ก็จะมีความทนทานอยู่ที่ 1,850 นะครับ ก็ตัวถัง 260 105 80 ซึ่งก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งบอกว่าเกราะหนาไหม ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่มีเกราะที่หนามากๆนะครับ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของมันคือเกราะด้านข้างของตัวถังมากกว่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่าในช่วงของลายพราง ก็จะติดปืนเป็นที่ 152 มิลลิเมตรนะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ 14.03 วินาที เวลาเล็งอยู่ที่ 4.4 วิ การกระจายกระสุนอยู่ที่ 0.407 DPM อยู่ที่ 179 เป็น TD ตัวหนึ่งที่เท่าที่ดู ปืนไม่ได้ดีเท่าไหร่ ซึ่งผมอาจจะต้องเปลี่ยนบิวสักนิดนึง เนื่องจากว่าเจ้าปืนตัวนี้มันจะมีปัญหาตรงที่กระสุนมันไม่ได้ไวมากนะครับ เวลาเล็งค่อนข้างเยอะกระจายอยู่ 0.4 เนี่ยผมไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ ประสิทธิภาพทางด้านการยิงถ้าเกิดว่าใหญ่กว่า 0.4 เราใช้เวลาเยอะมากๆ และต้องใช้ดวงด้วยนะครับในการยิงระยะไกล เขาบอกว่ากระจายที่ 100 เมตรมันยังเท่านี้ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ประมาณ 200-300 เนี่ยมันก็คูณทวีคูณไปอีกทำให้ เราอาจจะยิงไม่โดนในระยะไกลนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าเราจะต้องเล่น 2684 เนี่ย ในประมาณกลางๆนะครับ กับ snipe ไม่ได้ คุณจะต้องไปอยู่หลัง Heavy Tank หรือไม่ก็ไปอยู่หลัง Medium Tank อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับในรายนั้น แต่มันจะไม่ได้ดีสำหรับเราที่เป็น TD และอยากซุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหา ใหญ่สำหรับคนที่อยากซุ่มเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ดันแถวหน้าตัวนี้จะไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาเลย จะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือ Damage มันไม่ค่อยเสถียร ปัญหาของ 2684 นะครับ มีเรื่องเกราะบางจุดและไม่พอนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาทางด้านความเสียหายเฉลี่ยด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นนะ เจ้าตัวนี้ความเสียหายเฉลี่ยอยู่ที่ 650 นะครับ แต่ปัญหาคือบางทีมันจะไม่เสถียร บางทีมันอาจจะตกเหลือประมาณ 580 ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับ TD เลย เนื่องจากว่าพอยิงไปแล้ว damage มัน drop อย่างเห็นได้ชัด มันจะเป็นสิ่งที่แย่มากๆ เมื่อเราอยู่ในจุดที่แบบไม่สามารถที่จะต่อกรได้โดยใช้เวลานานผมอาจจะพูดยากไปหน่อยก็คือ ถ้าพูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเผด็จศัตรูที่เลือดประมาณ 600 ถึง 6 ถึงประมาณ 700 นะครับ แต่ damage เรามันขึ้น 500 เนี่ย เราตายได้เลยนะครับ เราระเบิดได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับ 2684 ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเล็งจุดอ่อนเพื่อเพิ่ม damage เอานะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มุมกดมุมเงยนะ มุมเงย 15 มุมกดลบ 5 อันนี้เป็น basic ของโซเวียตไม่พอนะครับ แล้วก็ เป็น TD ที่ป้อมอยู่ด้านหลัง ปืนอยู่ด้านหลังนะครับทำให้ มุมกดแค่นี้อาจจะไม่พอ แถมมุมเงย 15 เนี่ยอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำผมคิดว่า 20เนี่ยยังเสี่ยงเลย บางที กลายเป็นว่าโอ้โห 15 กับ 5 เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ย ก็คงจะมีอยู่แค่ 2 ทางเลือกที่เป็นไปได้ดีนะครับ ก็คือไปเล่นกับ line medium line heavy หรือไม่ก็เป็น snipe แต่ไม่ใช่ snipe ที่อยู่ขอบ map เป็น snipe ที่ซุ่มพุ่ม แล้วก็คิดว่าตัวเองจะปลอดภัย ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า 40 ถอยหลัง 20 เฉลี่ย 29 เป็น TD ตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่ค่อนข้างไวนะ ผมให้เลย เคลื่อนที่ค่อนข้างไวมาก เนื่องจากว่า base on ของ 268 มันคือ IS-8 ไง เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์มันจะ พัฒนาไปอีก gen หนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังถอยหลังแย่อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะครับแต่ก็เสียดายว่าเฉลี่ยไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้เป็นปัญหานิดเดียวเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างดีนะ ยกเว้นเร็วเฉลี่ยที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อัตราการหมุนตัวถังนะครับ 34.57 องศาต่อวินาที อันนี้เป็น pain point ที่สุดสำหรับเจ้าตัวนี้แล้ว ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ว่าถ้าโดนล้วงก็ระเบิดได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างลำบากนะ แต่ปกติเนี่ยที่ผมเล่นนะครับ ผมจะไม่ได้เล่น camper ขอบ map หรือไม่ได้ไปเล่น camper แบบแคมป์จริงๆอ่ะ ผมจะเล่นแบบอยู่กับทีมซะมากกว่านะครับ ทีมไปที่ไหนผมก็ไปที่นั่นนะครับ เนื่องจากว่าความเร็วของมัน 40 เนี่ย มัน rotate ค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นอัตราการหมุนตัวถังเนี่ย มันจะออกผลก็ต่อเมื่อทีมของเราเนี่ยมันเจ๊งกันหมดนะครับและเหลือเราคนเดียว หรือว่าเราล้างท้ายอย่างเงี้ยเราตามเพื่อนไม่ทันเนี่ย เราโดนลุมข้างหลังจาก medium ที่เข้ามาล้วงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดพลิกผันและคืออัตราการหมุนรถถังเนี่ยจะเห็นผลทันทีนะครับ เมื่อทีมเราไม่อยู่หรือว่าเราอยู่คนเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับ texture ของเจ้าตัวนี้ โอเค อ่ะ เราจะดูกันก่อนอย่างแรกเลยนะครับ 268C เนี่ย ก็คือตัวถัง IS8 นะครับต้องบอกเลยว่ามันคือ IS8 เลยนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่มันก็คงไม่ใช่ IS8 แบบเต็มๆอ่ะ มันก็คงจะเพิ่มเสริมเติมแต่งเนื่องจากว่ามันคือ 268 และเป็นเวอร์ชัน4 เพราะฉะนั้นเวอร์ชัน1 2 3 เนี่ย มันก็คงจะไม่ใช่แบบเดิมแล้วอ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าป้อมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งป้อมด้านหน้าตรงนี้มันมีโอกาสยิงได้อยู่แล้วนะครับ ขอบเนี่ยยิงได้ปกตินะ แต่ก็จะมีเพจล่างด้วยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเพจล่างเนี่ยมันแข็งมากนะครับ แข็งมากมากถึงมากมากๆเลย ต้องใช้ TD ที่อัตราการเจาะสูง เช่น JG ถึงจะเจาะได้นะครับ JG Q15 อะไรพวกนี้เจาะได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก medium ที่ไม่ได้เจาะดี หรือเป็น heavy ที่ไม่ได้เจาะดีเนี่ย จะยิงติดตรงนี้ตลอดนะครับ และที่สำคัญคือคนที่เล่น 2684 เนี่ย เขาจะไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ ให้คุณยิงเพจล่างนะครับ แต่เราก็สามารถแก้ทางได้ เพราะว่า 2684 ยังมีป้อมผู้การอยู่ และที่สำคัญคือตรงนี้นะ ถ้าเกิดเห็นนะครับ ตรงเนี้ยมันคือถ้าพูดง่ายๆคือขอเรียกว่าป้อมข้างแล้วกันนะครับเป็นผนังป้อมข้างเนี่ยสองจุดนี้นะครับ สามารถยิงเข้าได้ถ้าเกิดว่า Object หัน ถ้าเกิดว่า Object หันทางนี้นะ สมมติเลยหันอย่างเงี้ยหันตรงๆนี้เลย ตรงนี้จะสามารถยิงเข้าได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก คือเพจล่างเนี่ยมันทำ angle อย่างนี้ คุณไม่สามารถยิงได้อยู่แล้ว แต่ กลายเป็นว่าไอตัวถังด้านข้างตรงเนี้ยผนังข้างเนี่ยสามารถยิงได้เฉยเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับสำหรับ2684 ซึ่งก็ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่า ถ้าเกิดว่า เราหันหน้ายิงศัตรูนะครับสมมติว่าเราเป็น POV E100 นะเราเป็น E100 แล้วเราจะยิง 2684 เนี่ยคือเพจล่างเรายิงไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราจะทำการเราจะยิงมันอะ แต่คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยแล้วคือ2684จะถอยยังไงครับ ถ้าเกิดว่าเราถอยด้วยถอยหลังปกติเลยเอาหน้าตรงแล้วถอยเนี่ย E100 อาจจะยิงไม่ได้ก็จริง แต่คือถ้าเกิดเราจะถอยเข้าซอกตึกพวกเนี้ยนี่คือปัญหานะครับก็คือมันคือปัญหาที่สุดเลยอ่ะเราจะถอยยังไง ถ้าเกิดว่าเราถอยเข้าซองอีกซองหนึ่งเราจะโดนยิง เนี่ยโดนยิงทางผนังข้างผ่านด้านนี้ก็โดนยิงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น pain point ของเจ้า 2684 คือตัวถังด้านข้างแบบเพียวๆ ส่วนด้านหลังนี่คงไม่ต้องสืบเนาะมันใช้การอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างลำบากสำหรับคนที่เล่น 2684 แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี trick ในการหลบเข้าซอกตึกโดยที่ไม่โดนยิงผนังข้างเนี่ย บอกด้วยละกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาเล่นได้ไม่นานเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมีปัญหา และผมก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับ ยุทธปัจจัยนะครับก็จะมี Reactive Armor Adrenaline แล้วก็เร่งเครื่องนะครับ ก็เอา Reactive Armor Adrenaline แล้วก็ซ่อมใหญ่ไปนะ เอาเกาะเนี้ยผมเอาไปป้องกันในตอนถอยเข้าซองนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละ ใครมีวิธีก็บอกผมด้วยละกันนะครับ ผมจะได้นำไปใช้ ส่วนยุทธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นพลถัง 13 เร่งเครื่อง10นะครับ กระสุนก็จะมี APCR Heat แล้วก็ HE 19 17 ส่วนอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าผมอาจจะลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้แทน นะครับซึ่งถ้าผมเปลี่ยนผมจะสลับกัน 2 อย่างนี้ ซึ่งมันจะมีปัญหาที่ว่า เวลาเล็งเนี่ย ก็อยู่ในขั้นปกติแค่ลดมา 0.1 แต่กระจายก็ลดเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อเสียก็คือกระสุนมันจะช้าลง ซึ่งก็ต้องเล็งเผื่อค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมค่อนข้างไม้เรื่องกระสุนนะ ถ้ามันยิงระยะไกลไม่โดนก็เป็นปัญหา ก็คงต้องใส่ตัวนี้ แต่อาจจะยากมากๆ ก็เดี๋ยวลองปรับบิวไปกันเองแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลย หลังจากเล่นเล่นมามันบิวนี้คือเล่นได้ แต่ก็ต้องอยู่ใกล้มากๆ เพราะว่ากระสุนมุดดินตลอด ซึ่งอุปกรณ์ <laughs> ก็จะมีเสริมเจาะนะครับ ชิ้นส่วนปรับปรุงมองไกล เล็งไว เพิ่มเกราะ เพิ่มความเร็ว ปรับศูนย์แล้วตีนะครับปรับปรุง แล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าสำหรับ Object 2684 นะ Let's go 2684 Stalinium แทรกกระดาษ เฮ้ย มันเก่งนะ แต่แค่ว่า เมื่อกี้ misplay เมื่อกี้คือแบบ YOLO เลยไม่ไหวว่ะ ดูจาก MTLT เมื่อกี้แหก2ก็โอเค เรื่องก่อมันไม่เท่าไหร่เรื่องปืนนะดิ จะลอง รีทีฟก่อนเลย กันไว้ก่อนจะบอกให้ จะบวกปะล่ะ แน่จริงอ้ายก็มา ถ้าอ้ายอยากบวก มันเนินตรงนี้มันดีไม่พอหรอ มันอ้าว มงกฎไม่มีอะดิ <laughs> โอ้ตัวเดิมเลยนี่หว่า เฮ้ย <laughs> ว้าว ยิงมาดิ จะเจี๊ยกเกาะให้ดู ปะละ เจี๊ยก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  เจี๊ยกขี้ชาน เฮ้ย no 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 โดนละ นี่มัน เซียนคันวังนี่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเหลือแค่นี้เราลัชไปเลยดีกว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรกัน STB แล้วมันโดน nerf จนแบบ damage ก็หายอ่ะ เออ ทีมเวิร์ก is magic dude เอาอ๋อโอเคเล่นงี้เหรอได้ ไป เอา60ทีอยู่บ้าน อะไรอ่ะ <laughs> อ้าวพี่จะเล่นอะไร แต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนทำ mod แม่งอะโดนฝังมาแวร์เข้าไป ในไฟล์ zip อะแล้วเอาไป install ลงใน มือถือหรือว่า PC แล้วก็ ให้ตัวเกม detect malware แล้วก็แบนเลยอย่างนั้นนะเออมันทำได้นะเว้ยแต่ ว่าไม่มีใครทำได้แต่พูด <laughs> ไม่มีใครทำจริง <laughs> ไอ้ บอกมันทำได้มันทำได้นะเว้ยแต่ให้คนทำเกมก็ไม่ทำนะขี้เกียจ เชื่อเหอะ ได้แค่สั่งแบนเจ้าของที่แบบจัดจำหน่ายเฉยๆได้ปะวะได้ไหมได้ไหม ดาเมโยดาเมดาโมโย มาดิ ถ้าแน่จริงว่ายิงเข้าด้านหน้าได้แบบชิวๆก็ลองดู ใช่ไหมล่ะโอ้โห ต่างคนต่างยิงกันไม่เข้าจ่อห่วย โอ้ยช้าหมุนช้าเหลือเกิน โอ้ แล้วทีม บางทีทีมก็ดีเกินไปนะ แต่ก็ดีแหละแต้มขึ้นรัวๆชิวๆ ก่อนปิดซีซั่นเอาสัก 5,800 แข่งโป๊ก อุ้ยพลาดได้ไงวะ พลาดเหมือนกันนะไม่ต่างกันเลย ไป เอา เดี๋ยวดีมิโนขอเอชีหน่อย เอชี เบาวิว โอ้โหพังหมดเลยผู้การนอนผู้บรรจุก็นอน ง่วงกันหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีคุณ สนใจหรือเปล่า เข้ากลางลำตัว370สมแล้วที่เป็นที่ลดทุกอย่างจริงๆเป็นรถถังที่ในแผน 10.3 ก็ลดทุกอย่าง คุณภาพจริงๆ แล้วมัน nerf ไอของไอตัวนั้นป่าวะไออาเลฮันโดร <laughs> ไอที่มัน skill มันรอบเลนส์น่ะที่พอกดปั๊บมันจะเหมือนไอตัวนั้นใน Rainbow Six อะ ก๊อปยัน Rainbow Six เลยเชื่อเลย เฮ้ยจริงๆมันก๊อปมันแทบจะก๊อป Rainbow Six มาเลยนะเว้ยไอตัวควันก็ก๊อป Rainbow Six แค่ว่าไม่ต้องกด ต่อไปจะมีตัวแบบ ตัวใช้โดรนนี่คือแบบไม่น่าผิดแปลกแล้วปะ
余裕よ。
เพราะมันมีตัวปาโล่แล้วอะซึ่งมันก็คือ skill ไม่ใช่ skill มันคือที่วาง ของวางใน Rainbow เลยอะ เหลือแค่โดรนกับ hack แล้วแหละตอนนี้
弱点はここね。
โอ้ยโอเคลาบแซ่บๆโอ้ แซ่บคัก แซ่บคัก ไม่รู้ดียังปั่นเหมือนเดิม
撃破したわ。この調子でいこうよ。
โอ้ย โอ้โอ้ยยิงไม่เข้าไอ้น้อง
攻撃どこから降ってきたのよ。
ยิงไม่เข้าไอ้น้อง แล้วทีนี้ก็ยิงไม่เข้าด้วยกันทั้งคู่ไง
なんてことしてくれたのよ。
ยา thank you เอ้า เฮ้ย นี่ไง
できるじゃない。
เอาตัวแปลกๆออกไปก่อน มันคือ Warzone บวก Apex Apex มีตัวโอ้โหคอนติด <laughs> โอเค
ここね。
คอนติดตัวปาโลก็ ปาโลตัวอะไรวะตัวล่าสุดไม่ใช่
何よこれ。
โอ้ย <laughs> สับกลางอากาศเลยอ่ะ
どうなってるのよ。どうなってるのよ。
เออจีไปกอปเอเปกก็ถูกนะเนี่ย ไม่กอปเอเปกกอปเรนโบว์ไม่ก็กอปทั้งคู่
気づかれてる？生意気な。ここが正念場よ。気を抜かないでね。
โอ้ย เย้ ไอ้
ちょっと、履体壊れ
อ้าว
ない。
อันเน่าเลยทีนี้
カチューシャが負けるなんてありえ。
อยู่อย่างนี้จะได้ยิงไหมอีร้อย รู้สึกชาตินี้ก็ไม่ได้ยิงถ้าไม่ดัน โมแซมบิกเขีย
ちゃんと狙いなさいよ。
บล็อกกระสุน อย่างนี้เลยเออโอ้
気づかれてる？
โอ้ขอบใจแล้วกัน
生意気な。
อือหือกลับบ้านเก่าไปเลย
ゆう。
โอ้ยโอ้ย สวยแล้วไง
撃破したわ。
นี่
この調子でいこうよ。
กำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ ให้ยิงขวาอันนั้นนั่น นี่คือซูเปอร์ไซย่าไงนะ เอา เลิกทรมานกันด้วยอากาศนี้สักที
弱点はここね。
อยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ย กดเบอร์เซิร์ก หยุดสักที หยุดกัดสักที ไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย เอา ขึ้นมา ไม่งั้นก็เอาอย่างนี้ไปเลยแล้วกันอ่ะ
カチューシャ戦術の敵ではないわね。
ยิงให้ปืนแตกแล้วก็ให้คุกกี้ทำนายกัน มาหัว ยิง
いいわよ。
สรุปคือต้องเล่นรถวิบวิบ เดี๋ยวพาขึ้นแรงแดง BR เฮ้ย ตัวตึงขนาดนั้นเลยเหรอ โว้ว SS1 ขึ้นแดงพอมีด SS2 ขึ้นแดงพอมั่ว แล้วเหมียวจะไปแข่งโปรลีกไปเนี่ย อะไรวะ report คาเป็นเซอร์ เขา toxic เหรอ ชาว toxic นี่หว่า report เรียบร้อย 1 2 3 6 4โอเค โอเคนะครับสำหรับ Object 2684 เจ้าตัวนี้นะครับก็มีความแข็งแกร่งที่เยอะมากๆเลยนะครับแถม Reactive Armor เนี่ย ค่อนข้างคุ้มนะค่อนข้างคุ้มค่าที่จะใช้งาน เนื่องจากว่า 2684 ที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เป็น ตีนขาปรับปรุงเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ ซ่อมใหญ่บ่อยๆ นะครับซ่อมใหญ่ก็ไว้ใช้กับตอนที่โดนยิงตัวถังด้านข้างซะมากกว่าซึ่งก็ผมก็จะทำการ absorb damage ด้วยเกราะปฏิกิริยา ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ chain ร่วมกันนะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อหลายๆฝ่ายซึ่งบอกว่าเจ้า 2684 เนี่ยดีไหมต้องบอกว่าดีมากๆนะครับและแถมว่าใครที่ซื้อในช่วง Black Friday ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเช่นกัน เนื่องจากว่าปกติราคาค่าตัวของ 2684 เนี่ยจะอยู่ที่ 20,000 อัพนะครับแต่ในรอบ Black Friday ลดเหลือ 1,700 ทองก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผมค่อนข้างพอใจกับราคาในช่วง Black Friday เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เขาจะมาเอาตังค์ในกระเป๋าคุณอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ได้เอาผมไปค่อนข้างเยอะอยู่ นะ โอเคนะครับก็สำหรับเจ้า Object 2684 นะก็จะเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Take it easy.